วันนี้เป็นตอนที่สองแล้วนะครับสำหรับน้องยึกจักรพันธ์พรใสนะฮะหลังจากไม่กี่วันที่ผ่านมาผมได้ปล่อยตอนที่หนึ่งออกมานะครับคุณผู้ชมยังเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับห้องพักของบอลจักรพันธ์พรใสอยู่เช่นเคยนะฮะ
บ้าน
เมื่อ สองสาม วันก่อนพาไปชมรองเท้าสตั๊ดแล้วนะครับวันนี้เราจะพามาเปิดตู้เย็น
มันเป็นถุงเท้าที่ดีที่
เปิดตู้เสื้อผ้าและก็รวมไปถึงเครื่องแป้งของบอลจักรพันธ์พรใสนะฮะและที่สำคัญนะฮะน้องยึกจะมาโชว์เพลงเพราะๆให้เราได้ฟังกันด้วยในตอนที่สองนี้นะครับ
คุณสมบัติดี
วันนี้ขอมาดูตู้เย็นนะไปห้องนักฟุตบอลส่วนใหญ่ก็ต้องดูตู้เย็นนะฮะเคยเปิดตู้เย็นกวินละ
ครับผม ครับ
ทีนี้ขอเปิดตู้เย็นจักรพันธ์พรใสว่ากินอะไรบ้าง
ตู้เย็นกวินนี่สาวเพียบเลยเลยครับ
โอ้โห
<laughs> แช่ตู้เย็นไว้กิน
อ่ะ
<laughs> อ่า
เปิดนะฮะ
จะ เข้าได้ยากหน่อยก็
มีอะไรบ้าง
มีส่วนมากจะเป็นนมเป็นน้ำผลไม้เป็น ของที่กินแล้วมีประโยชน์คิดว่า
พอรู้ว่าทีมงานจะมาถ่ายซื้อเก็บไว้หรือเปล่า
ก็ก็ไม่มันยังงี้อยู่แล้วครับในตู้จริงๆก็มีเตรียมบ้างไม่ใช่ครับก็ก็เป็นคนกินอย่างนี้แหล้วครับก็ก็ซื้อเข้ามาตุนเรื่อยๆซึ่ง
นม
ผมชอบเข้าเซเว่นแล้วก็
อืม
ผมชอบใช้สิทธิ์แลกสุดคุ้มอ่ะก็ซื้อซื้อมาถ้ามีช่วงไหนตรงกับอะไรก็จะกินไปตามตามนั้นมากกว่าครับ
ครับ อย่างอื่นไม่แปลกใจฮะแต่นี่แปลกใจไอ้พวกช็อกโกแลตครับนี่อย่างเห็นเนี่ย
ช็อกโกแลตครับ อันนี้ แฟนซื้อให้
เออทำไมถึงต้องกินช็อกโกแลตฮะ
ชอบกินคิทแคท ก็ ชอบกินจริงๆก็ไม่อันนี้ไม่ได้ชอบกินเท่าไหร่บางทีมันมัน ซื้อมันซื้อแล้วมันถูกและ
อืม
แลกสุดคุ้มมาก็เลยซื้อมา <laughs> เก็บไว้ก็กินพอกินได้ครับกินเล่นๆนั่งเล่นดูทีวีกินขำๆนะครับ
อืมเน้นถูกนะฮะแหม หลายคนเขาบอกว่าเนื่องจากว่าตัวเล็ก
ครับ
มันต้องกินแคลเซียมกินวิตามินอะไรเพิ่มนะฮะอย่างไปเจอกวินเขาจะมีแคลเซียมเพิ่ม
อ่าฮะโอ้ถ้าผมกินก็คงไม่ทันแล้วครับ
มีไหม
มันมันได้แค่นี้ครับก็มีก็กินก็ไม่มีอะไรครับมี
<laughs>
มีแบนเนอร์มีก็มีนมฮะก็ไม่ได้กินอะไรเยอะแยะครับ
เออ อ่า เดี๋ยวมามูมาดูมุมตรงนี้ฮะเราก็จะเห็นว่าไอ้ ตัวเนี้ย หลายคนก็กิน
อ่าฮะ
เนี่ยซื้อไว้เป็นแพ็คเลยอย่าบอกว่ามันลดราคาเลยซื้อ
ครับ ใช่และสุดคุ้มเนี่ยแลกสิทธิ์
<laughs>
สองอันจริงๆมันเท่าไหร่ละสิบบาทมั้งสองอันยี่สิบ
จักรพันธ์พรใสจำเป็นต้องประหยัดตังค์ด้วยเหรอครับ
ไม่ไม่ไม่มันมันรู้สึกสบายใจครับถ้าเราซื้ออะไรที่แบบมันถูกกว่ามันไอ้นี่กว่ามันหลายๆคนอ่ะ
เออ เออ
มัน ผู้หญิงนะนิสัยผู้หญิงมาไม่รู้ก็มันเราเราซื้อของที่เซเว่นอย่างเงี้ยถ้าสี่สิบบาทมันจะได้แลกสิทธิ์สุดคุ้มแลกหนึ่งสิทธิ์
ครับ อืม อืม
แล้วมันจะมีสินค้าโปรโมชั่นออกมาเรื่อยๆเนี่ยอย่างพวกนี้ก็ ซื้อสองอันมันจะลดครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยมัน
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็รองท้องอะไรเงี้ยไปใช่ไหมฮะ
บะหมี่ก็ ครับครับไว้ตอนดึกเผื่อหิวอะไรเงี้ยครับขี้เกียจออกไปข้างนอก
มาดู
ก็
รูปฮะ
ดูลก
อันนี้คือ แฟนคลับ
ก็ไม่ผมเคยไปเตะเนี่ยครับอย่างบอลเดินสายนี่แหละ
เนี่ย
ครับนี่แหละครับบอลเดินสาย
หัวฟู
ครับดูเตะกันทั้งวันนะครับวันละสองสามแมตช์จน
เออ
หน้าดำคร่ำเครียดไปหมดก็ได้แชมป์มาก็ เขาพอดีพี่เขาก็เขาทำให้อย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ แอบเห็นอันนี้หนึ่งแบรนด์เป็นแบรนด์ลังนก
ใช่
แล้วเขียนว่าจะติดทีมชาติแล้วด้วยบำรุง
ต้องบำรุงจะติดทีมชาติแล้วต้องบำรุงกันหน่อย
อ่า
ครับ
นุก
นกนกครับ
นก
ครับ
คนสำคัญ
ครับ
อ่าแฟนให้มา
แฟน ครับก็
ก็เลยจะเก็บกล่องนี้ไว้เป็นที่ระลึกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ก็ตอนนั้นก็เล่นให้ตำรวจฮะก็
อ่า ครับ
ก็เล่นเขาก็เขาอยากเขาซื้อให้อะไรเงี้ยก็เลย
อ่าฮะ
เก็บไว้
เสื้อผ้าตู้เปิดได้ไหม
ครับ ได้เลยได้เลยครับ
เพราะว่าได้ข่าวเป็นคนที่ชอบสะสมเสื้อเหมือนกัน
ก็
เก็บเสื้อตลอดโอ้โหเป็นระเบียบมาก
ครับไม่เป็นหรือเปล่าไม่รู้
นี่เพราะว่าทีวีจะมาถ่ายหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่ใช่ผมจริงๆผมไม่ไม่รู้เป็นระเบียบหรือเปล่านะแต่ผมชอบชอบแยกสีแยกประเภทไว้เพื่อ
อืม อืม
เวลาหาเราจะได้หาง่ายื
อ ม
ไม่รู้ว่าเป็นระคงไม่เป็นไม่ใช่เป็นระเบียบหรอกแต่ว่าด้วยความที่ขี้เกียจหาอยากหาให้เจอง่ายก็เลยทำแยกเป็นสีอย่างเสื้อยืดก็เนี่ยเป็นสีขาวสีดำอันนี้พวกสีสีก็อยู่เงี้ยพวกเสื้อเสื้อลำลองที่จะต้องใส่อะไรเงี้ย
อ่า คือ สไตล์ประจำวัน
ครับอันนี้ก็เสื้อกีฬาอะไรครับแล้วแต่
ก่อนจะไปซ้อมจะไปอะไรก็จะใส่ประมาณนี้ถ้าที่เราเห็นใช่ไหม
ครับก็แค่เนี้ยครับทุกวันก็จะประมาณอย่างเงี้ยครับก็กางเกงขาสั้นเสื้อยืดสบายๆใช่ใช่
ครับ ไม่ไม่ขาวก็ดำ จะอยู่ประมาณนี้โทนนี้ใช่ไหมครับ
ครับไม่ขาวก็ดำใช่เพราะว่าสีอื่นคงใส่ไม่ได้
อ่าแล้วเสื้อสโมสรเนี่ยแอบเห็นลิเวอร์พูล
อ่า
หมายความว่าไงฮะ
ก็ไม่หมายความว่าครับแน่นอนลิเวอร์พูลเยอะมาก
แน่นอนเป็นเดอะค็อปพันธุ์แท้
ครับลิเวอร์พูล
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ้าวอย่างนี้ร็อบบี้ฟอลเลอร์เข้ามาอยู่ในทีมด้วยก็
ลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูล โอ้โห
ตื่นเต้นเลยดิ
ตื่นเต้นเลยครับไม่มีไม่คิดว่าจะได้สัมผัสตัวเป็นๆตัวจริงๆขนาดนี้
เออ เขารู้ไหมว่าเราเป็นเดอะค็อป
รู้รู้ฮะรู้รู้ครับ
เออ แล้วเราจะเอามีแววจะเอาเสื้อไปขอลายเซ็นไหม
เขาก็จะ ก็แน่นอนครับคงเดี๋ยวรอเสื้อเนี่ยฤดูกาลใหม่ก่อนก็เดี๋ยวให้ฟาวเลอร์เซ็นให้หน่อยครับเก็บไว้ดู
อืม ครับ อันนี้อันไหนที่ภูมิใจที่สุดเสื้อที่รู้สึกมีคุณค่าทางจิตใจมากที่สุดครับสมัยนี้ต้องยอมรับแฟนคลับของหลายสโมสรเขาสะสมเสื้อกันด้วยนะทุกวันนี้
ครับ
ของบอลมีไหมฮะอันไหนที่รู้สึกภาคภูมิใจมาก
ก็ภาคภูมิใจครับก็คงเป็นเสื้อทีมชาตินะครับ
อืม
นะครับเสื้อทีมชาติตอนเนี่ยตอนเอเชียนเกมครับ
โอ้โหยุคทีมประวัติศาสตร์ครับ
สิบหก ครับเอเชียนเกมเอเชียนเกม
<laughs> อ๋อเอเจนต์เกมนึกว่าแต่สี่เกม
เนี่ยก็ก็เป็นภูมิใจก็ตัวนี้ก็ใส่เล่นกับญี่ปุ่น
อ่า อืม
เจอญี่ปุ่นครับ
ครับซึ่ง
ก็เก็บไว้
ถ้าเกิดแบบณเวลานั้นเขามาแลกเสื้อก็ไม่ยอม
ไม่ยอมครับ
ไม่ยอมแน่นอน
ไม่ยอมไม่ยอมเราเพิ่งติดทีมชาติด้วย
เออเราก็ต้อง
<laughs> แล้วก็ก็มีชุดชุดที่แล้วที่ไปปาเลสไตน์ครับเป็นทีมชาติชุดใหญ่
อืม
ก็เบอร์สิบหกตลอด
อืม มาดูมุมเสริมหล่อของจักรพันธ์พรใสฮะ
ครับผม
อ่า เห็นแล้วก็ประหลาดใจ
ไม่มีอะไรครับ
ทำไม double standard อย่างนี้
<laughs>
<laughs> ทำไมคนอื่นเขามีน้ำหงน้ำหอม
อ่าฮะ
ครีมเคลิมยี่ห้อดี นี่จักรพันธ์พรใสของหาซื้อได้ตามเซเว่นแล้วก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป
ครีม ใช่ใช่ใช่ ใช้ จริงๆไม่รู้นะผมก็ก็เหมือนเดิมฮะก็ใช้ยังไงก็ใช้อย่างนั้นก็เหมือนเดิมก็โอเค
เออ มีอะไรมีแค่แป้งเด็ก
ครับมีแป้งมี
ก็ซิต้าธรรมดา
โคโลนครับซิต้าโลชั่น
โลธรรมดา
ครับก็มีครีมทาหน้าอยู่ในตู้เย็น
อืม
ของแอมเวย์ครับ ก็มีแค่เนี้ยครับไม่มีอะไรมาก
ทำไมไม่ห่วงไม่ใส่ใจพิเศษเลยฮะหรือว่าเราไม่ได้มาทางหล่อ
สบาย ครับเราไม่ได้มาทางหล่อใช่
เราเลยไม่ ทีวีซึ่งเราหิ้วมาเอง
ไม่ใช่ครับเขามีให้ครับ
เขามีให้
ก็มีให้หมดทุกอย่าง
ได้ข่าวปกติเป็นคนฟังเพลงฮิปฮอปอ่ะ
ไม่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 ฮิปฮอปครับก็จะเป็นเพลงสากลมากกว่าซึ่งเป็นเพลงผู้หญิงครับก็มีมี
อืม อืม
อ๋อนี่
อ่าชูไหม
ก็มี
อ้าวทำไมฟังผู้หญิงอ่ะ
อาวิล มันผมชอบเพลงผู้หญิงฮะแล้วก็มีพวกอาวิลพวกเทเลอร์สวิฟอะไรเงี้ยฮะก็
อืม โอ้โห
ฟังนี่ครับจะเป็น
ไม่ธรรมดาครับ
สากล
ไม่ธรรมดาอ่ะผู้หญิงหมดเลยนี่ครับ
ครับ ใช่ผู้หญิงหมดเลยครับส่วนมากจะฟังผู้หญิง
เอ่อฟอร์ไรด้าฟิฟตี้เซนหรืออะไรเงี้ยไม่ฟังเลยฮะลิงกินพงลิงกินพาร์ค
ใช่ใช่ ไม่ไม่อ๋อไม่ไม่ไม่ครับมากผมชอบฟังเพลงผู้หญิงครับ No More Tears ฟักแฟงชอบผู้หญิงเสียงเขาน่ารักดีแล้วมันเป็นเพลงมันแบบ
อื ม อืม
ไม่รู้ฟังเพลงผู้ชายก็ มันไม่ค่อยฟังอะส่วนถ้าฟังอยู่เป็นประจำก็ต้อง
นะ ครับ
อาวิลกับเทเลอร์สวิฟครับ
อ่า
สองคนนี้ ซึ่ง
ส่วนใหญ่กลับจากซ้อมมาถึงมานอนแล้วเปิดทีวีส่วนใหญ่จะดูอะไรฮะ
ดู ก็ดูส่วนมากดูช่องฟุตบอลช่องกีฬาอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่า
ครับผม
ก็ไม่ค่อยดูละครไม่ค่อยดูอะไร
ไม่ไม่ไม่ค่อยครับ
ดึกไหมกว่าจะหลับ
ประมาณ ไม่ดึกครับดึกไม่ไม่รู้สี่ทุ่มห้าทุ่มดึกไหมครับประมาณห้าทุ่มก็โอเคครับ
ก็ไปละก็ง่วงละอืมกีตาร์เห็นอย่างนี้ก็แปลว่าเป็นคนเล่นกีตาร์เป็นหรือโชว์อย่างเดียว
ก็ ก็พอได้ครับพอได้ ไว้เล่นคลายเครียดแก้เหงาครับ
เออ
คลายเครียด เอาไว้
คือดีดได้ดีดเป็นเพลงได้
เล่นขำๆได้ได้ครับได้
เออ
พอพอเล่นได้
ไปจีบหญิงได้
พอได้ครับ
ยังพอได้เหรอตอนนี้
ได้ <laughs> แต่คงไม่จีบใครครับไว้จีบแฟนตัวเองครับ ครับ
แอบเห็นครับขวดโหลโหลเงินน่ะยกโชว์หน่อยบอลมันคืออะไรอ่ะ
ครับ ยก ยกไม่ขึ้นแล้วครับยกไม่ขึ้นแล้วจริงๆเดี๋ยวมันจะ
โอ้โห นี่สะสมมากี่ปีครับ
ก็ ตอนย้ายมาอยู่เมืองทองเนี่ยฮะ
ฮะ
ก็
แค่นั้นเองเหรอฮะ
ครับสี่ห้าเดือน ครับเพิ่งย้ายมา อืมใช่ใช่ใช่ตอน
เก็บทำไมอะครับ
ก็ หยอดหยอดไว้เรื่อยๆครับหยอดไว้เรื่อยผม
คิดว่าประมาณเท่าไหร่อะตอนเนี้ย
เคยเคยตอนประมาณครึ่งหนึ่งอะเคยออกมานับประมาณแปดพัน
อืม ฮะ
เจ็ดพันแปดพันประมาณประมาณเนี้ยครับรู้สึกดีอะรู้สึกเหมือนมีอะไรเก็บสะสม
เออ
แล้วก็มันมีค่าด้วยเป็นเงินอะไรเงี้ยครับ
และนี่นะครับคือตัวอย่างตอนที่สามตอนถัดไปนะฮะเราจะพาคุณผู้ชมมาเปิดรถเก๋งสุดหรูของ
ก็มี ไม่ศูนย์
จักรพันธ์พรใสกันละครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งของรักของห่วงของเจ้าบอลเช่นกันนะฮะพบกันในอีกตอนที่สามนะครับและก็อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมวันเสาร์นี้เราจะได้พูดคุยกับน้องยึกจักรพันธ์พรใสแบบเปิดทุกเรื่องทุกมุมนะฮะตั้งแต่ก่อนที่จะมาเป็นนักเตะ
เดี๋ยวไม่ศูนย์หมดครับยังไม่ธรรมดา คือก็มีนะมี ครับ ถ้าฝนถ้าแฉะก็ใส่คู่หนึ่งถ้าไม่แฉะใส่คู่หนึ่ง ต่างไหมครับก็
อาชีพ
จริงๆเรา
รวมไปถึงการเข้ามาเล่นที่สโมสรเมืองทองและก็การก้าวเข้าไปติดทีมชาติครับในเมืองทองทีวีทางช่อง True Vision หกสิบเก้า สยามกีฬาวันเสาร์นี้นะครับช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะฮะห้ามพลาดเลยทีเดียวครับ
But when I let you down, look past your doubt, just please, please, don't lose your faith in me.